แม่นมันถามตลอดเวลาเขาไปซื้อน่ะเขาจะว่าโหน่งไม่เอา
เพิ่นใส่สูตรโหน่ง อืม เพิ่นสิมีสูตรโหน่ง
ปลาแดกตุงพี่ไม่ชอบ
บ่เพิ่นว่าลูกค้าเรียก เฮ็ดตัวก่อน
อันหนึงแหล่อันหนึง
ต้มมาม่าคุณโจก
อืม
บ่แหล่เด้อ
อืม
ก็สิมาประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสาม
บ่ สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับอ้ายพินตำเเซ่บนะครับคุณน้ำเต้าชิม channel ยูทูบนะครับ งั้นเราเอา เอา เอาตำข้าวโพดแล้วกันนะฮะตำข้าวโพดแล้วก็ ตำข้าวโพดในเมนูของอ้ายพินตำเเซ่บนี้อ่า สี่สิบบาทเนาะ
อ้าว
แล้วก็เป็น เป็นเป็นกุ้งสด เอาสองอย่างก็หนึ่งร้อยพอดีนะฮะ นี่ ครับบริจาคเลยพี่น้องแล้วเริ่มเลยเนี่ยนะ ปอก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 ปุกปุกเลยนะ อืม
วันนี้ได้ปลาแดกโหนงมาบัดนี้
บอกปลาแดกโหนงบอกเอาโหนงเลยนะ
ปลาแดกโหนงมาขึ้นว่า
อันนี้ทำมาเมนูอะไรตำซั่วก่อนบ่
ตำข้าวโพดกับตำกุ้ง
อ่าเอาตำข้าวโพด เออคอยสั่งตำมันข้าวโพดกับตำกุ้งด้วยพี่น้อง <laughs> เอออันนี้อะไรก่อนนี่
เอาตำข้าวโพดก่อน
ตำข้าวโพดก่อนนะพี่น้อง เนี่ยนะฮะ
วันนี้มีตอนด้วยนะครับมีตอน
ตอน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 ขอตอนหน่อย ขอตอนอุ้ยจะมาหอมแท้
<laughs>
หอมมากๆนะฮะ อืม
ลูกค้าเรียกร้องกัน
บอก
ตอนปลาแดก
เขาอยากได้ตอนปลาร้าน้ำเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันจะนัวๆเนาะ อืมให้พินก็จะชิมนะฮะ โบ คักหลาย
สีจดจ้า
อืมก็จะไปกินนนยางกับเพื่อนด้วยเนี่ย
อืม
กูโจ๊กล่วงไปก่อนแล้วคุณโจ๊กรักไทยไปก่อนนะฮะ แต่มันนี้ไปให้นางกิน
เมื่อไหร่ไปกับมาสื่อย่ำอยู่ตัวค่ะ
บ่ หลังงานแม่เป็นแม่นบ่
ค่ะ
ผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยนะฮะเทศบาลตำบลจุมจังเนาะ กาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุชินารายณ์นะฮะ งานงิ้วไปทุกมือบ่
อะไรก่อน
งานงิ้วเดี๋ยวไปทุกมือบ่
โป้ได้ไปโป้มือ
บ่ <laughs> คือกันเลยอันนี้เสร็จเรียบร้อยเมนูตำข้าวโพดนะตำโพดนะตำโพด ตำโพดสามอ่าสี่สิบนะสี่สิบนะ
สี่สิบบาท
กุ้งหกสิบนะฮะสองอย่างก็หนึ่งร้อยโอ้ย เจ็ดหนึ่งเมนู
สองอย่าง
สองอย่าง โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตก
<laughs>
คล่องแคล่วว่องไวนะฮะ ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาทำมาหากินนะฮะ เนี่ยพริก ใช้เป็นพริกแห้งเนาะ
พริกแห้งพริกสด
อ๋อสดไอตัวยำใครเป็นคนทำ
ผสม อันน้องสะใภ้
น้องสะใภ้วะอ๋อ
นั่งมิ่งกันลูกยายโลดไหม
อ๋อของมิ่ง
แม่น
ต่อไปก็จะเป็นเมนูตำจุ้งจดนะฮะ ตำกุ้งสดนะฮะกับอ้ายพินตำเเซ่บนะครับ คุณน้ำเต้าก็วนไปเวียนมาก็หาถ่ายอยู่กับอ้ายพินนี่แหละฮะ โอ้ยประมาณนั้น สิบ อี พี หรอมั้ง แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นยำนะพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งเป็นยำเนาะ อืม
เป็นยำ
เปิดเปิดตั้งแต่เก้าโมงเนาะ ปิดสองทุ่มบ่
บางบางทีบางทีลูกค้าก็ทักมาตั้งแต่เจ็ดโมงก็คือต้องตำไว้ให้ลูกค้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า อ๋อ เนี่ยหอมปลาร้าพี่น้อง อ้ายพินตำเเซ่บ นี่เป็น ตำกุ้งสด หอม กุ้งสดนี้ก็จะเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
เปรี้ยวหวานหวาน
นะฮะ ใส่ลงไปละเส้น ขาดบ่ได้อันนี้
หอมเปย์
หอมเปรย์นะฮะ
<laughs> แล้วก็กุ้งยี่สิบคันรถ
แล้วก็กุ้ง กุ้งนะฮะกุ้งก็หนึ่ง อ่าวไทยนะ <laughs> หนึ่งอ่าวไทย ประมาณสองเรือ ก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปอีกเหมือนเดิมขาดไม่ได้กุ้งกับข้าวโพดเนาะก็คู่กันอยู่แล้วนะฮะ
ข้าวโพดเพิ่งต้มใหม่ๆฮ้อน
อืม
หอม
วันนี้มันอากาศหนาวมันเช้าหน่อยนะลูกค้า ยังไม่ตื่นจากที่นอนเนาะ
ไปบิดไปบิดเมื่อกี้ครับลูกค้าไปบิดเมื่อกี้
เอาบ่ มันก็เที่ยงเนาะ อืม
<laughs> ไปบิดประมาณหกเจ็ดคนมั้ง
อืม เอาถ่ายกันยาวๆสองเมนูตำนะให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ
เดี๋ยว
คุณเต้าจะชิม channel YouTube นะครับ หาถ่ายหากินถ่ายแถวบ้านๆนัวๆแซ่บๆของอร่อยๆนะฮะอยู่กับร้านอ้ายพินตำเเซ่บกาฬสินธุ์นะครับ นะฮะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ แพ็คถุงนะครับ ครับ สองเมนูนะฮะ ตำข้าวโพดสี่สิบตำกุ้งหกสิบนะฮะ นะฮะ โอเคขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับจวดจัดฟาดบึม
สวัสดีครับ
โอเคครับ เมนูหลากหลายมากนะ
แถมขนมไปให้กินน้ำเพราะว่า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากๆใจดีมากนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ มันต้องไหลได้งานเนี่ย
ท่านละว่าสิไปเที่ยวงานอัน
บ่
จะปูปีนี้ไหมปีก็บ่ได้ไป
อืม เอาเว้าเลย เว้าเลย
ยิ่งตัวสั่น
บ่แม่นตัวเด้เขาก็นัดเจ้าว่ามาเด้อย้ายว่าซั่นน่ะ
ฉันละแต่งตัวลิปสติกเบิดสองกับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปความเข้าใจนะว่าสิเอารถมาใหญ่มารับแม่นบ่
อันมันก็เข้าใจคนละความหมายนะเว้ากันกับมิตรศาสตร์สวัสดีกันโลดหน่อยไหมอัน
เออ อืมมาเนี่ย
แต่คนก็มาเต้นนะมันก็เลิก บ่ค่อยได้กำไรขึ้นมาขาดทุน
มิแต่คนมาซอสันมาเห็นเธอเห็นเธอฉันละกิ้ว
อืม เปิดเปิดประเภทเปิดเปิดตำหุงเขาน่ะ
อืม
ฉันละกิ้วนะ
อืม
ถ่ายแม่สุนิดาขึ้นนั่นมาเด้
แม่สุนิดากับโพดโพดโจ๊กคนเดียว
ออืม
เพราะว่า
มันวะ
หล่อๆฉันอาบน้ำแต่งตัวเปลืองสุดแล้ว
งานเงียบบ่
งานเหี่ยว เขียนคิวเจ้าก็ได้คิววะ
อาตีแล้วว่านั่งโคมามาดอกว่าซั่น
ป้ากินก่อนดิ
เพิ่นว่าให้มีมีกิอันเพิ่นได้
อืม
มันมีแมนมันถามตลอดเวลาเขาไปซื้อน่ะเขาจะว่าโหน่งไม่เอาปลาแดกตุงพี่ไม่ชอบ
โหนง เพิ่นใส่สูตรโหนง อืม เพิ่นสิมีสูตรโหนง บ่เพิ่นว่าลูกค้าเรียกร้อง สูตรโหนง
อืม
แต่สำหรับฉัน
เอาใส่น้ำกันโลดเถอะ มันปรุงกับอันนั้นอย่างเดียวกัน
ของร้านใดเนี่ย
ซื้อใจนี่เธอซื้อใจนี่
ซื้อของบ้านจุมจัง
อ๋อขันย่ามท่านไปไม่แต่
ไอ้พินบ่
ไอ้พินตำเชียบ
ไอ้พินขอยว่าอันเส้นมันแข็งๆเนี่ยบ่เนี่ย
อืม แข็งแข็งมันบ่
ก็ต้องสั่งที่ล่ะ
คอมเมนต์ออกออกคลิปเลยได้อเสือมันก็จังซี่ล่ะ
แข็งตัวมันก็เป็นสีตัว
มันแซ่ไป
ไม่ไม่ถ้าชอบเหี่ยวเหี่ยวเหรอ
โอ้
ไม่ใช่มัน
มันจะต้องแซ่น
มันมันอ่อนๆแม่นบ่
มันต้องกรอบๆนะไหม
โอ้ยน้ำลายไหล
แซ่น้ำแข็งไง
มันแข็งแบบเหมือนเหมือนมันหยาบนะไหม
น้ำลายไหล
อืมเทศร่วมอืม
ชิมก่อนจัก จักตัวก่อน
อันนึงแหล่อันนึง
ต้มมาม่ากุโจก
อืม
บ่แหล่เด้อ
อืม
ผู้ใดมักของเลย
ปลา
มือคอ
ไปมาของแหล่มาเด้อ
เอากุ้งตัวนึงก่อนแล้วพี่น้องครับ
นวลนางมากลางจ้อง
อืม เขียนคิวไว้ว่าสำใบไปเตือนบ่
<laughs>
อืม
แต่เจ้าแต่เม็ดจะเจอหยอกกันแล้วครับเปิ้น
ยอมเลยล่ะเพราะว่านี้กับ